ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ น้องสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกไหมครับนี่ ครับลดราคาลงมาให้พี่น้องด้วยครับนี่ ก็โทรมาอยู่ดอกหลายโพดไก่ผมบ่มีเวลาครับทั้งแก่เฟี้ยงเขียนเฟี้ยงอยู่ ครับ เปิดให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับทุกตัวครับ ลูกสาวพริกแดงสี่เดือนครับ แล้วลูกเลี้ยงกินแล้วใส่หรอครับ แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบแปดบวกลบครับแข้งขาดีเรียบดีครับ รับประกันทกถอนนะครับเดือนหนึ่งครับเบิ้งลูกสาวแล้วครับ ลูกสาวพริกแดงครับ นี่ผมผูกไว้ใส่กันเลยเนี่ยแม่ลูก บ่ผูกว่าได้ครับ มันสิแล่นมันสิลงไปหาหมู ครับ ผูกไว้ครับ เบิ้งครับ ผมว่าหนากุ้มหนาเลี้ยงครับ ตัวงามนี่ครับ นี่ครับ ลูกสาวครับ งามครับใส่เครื่องดำหูดำจิ้มดำเบิดครับ ลูกตัวที่สองครับ เอาลดราคาลงมาให้ครับ สามหมื่นเอ็ดห้าร้อยครับต้องให้พี่ตัวอีสานนะครับ นี่เบิ่งลูกสาวครับ ผมผูกใส่กันครับเพราะกันบ่ผูกมันจะไปแล้วมันลงให้หน้าแล้วครับ ครับนั่นแหละเบิ่งลูกสาวครับ งาม นี่นาเลี้ยงนาเจ็บครับ ครับ เบิ่งครับ แม่ก็ถือว่า สดครับลูกสองครับ ฮ้อนเด้ครับฮ้อนลูกมันบ่นิ่งเลยครับ อยากลงไปหาหมูครับ นั่นแหละ สามหมื่นห้าร้อยครับต่อโซ่ครับส่งให้เลยครับตรงที่ตัวอีสานครับ นั่นแหละ แข้งขาดีเล็บดีครับห่วง หางก็ถือว่าลามดีอยู่ ลูกสาวลูกสาวเจ็บเลยครับ ลูกพริกแดงนี่ครับไม่มีใบมีหลอดนะครับ ครับ ลูกงามครับ ครับ นั่นแหละ สามหมื่นเอ็ดห้าร้อยเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ ฝากฟาร์มครับ ครับ โทรมาครับส่งให้ด่วนๆเลยครับ เบิ่งบ้านเฮาใกล้ๆเฮาบ้านเฮานี่แหละครับกันไกลหลายผมบ่มีเวลาครับ ครับ เพราะผม กำลังเขียนเฟี้ยงอยู่อยู่ตามให้หน้าก็เต็มอยู่นี่เฟี้ยงนะครับ เฟี้ยง ผู้ใดบ่มีเฟี้ยงน้ำท่วมแดงก็มาเอาครับ มาเอารถมาใส่เอาครับก้อนละยี่สิบบาทครับนี่ เฟี้ยงงามๆเฟี้ยงปีนี้ครับ ครับ บ่เอือดครับ นั่นแหละ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับโทรส่งให้ฟรีฮอดบ้านเลยครับ ครับฮอดบ้านฮอดซองแววเงินอยู่บ้านหมดละครับบ่ต้องห่วงครับ สบายสบายครับผมบ่ยากหรอกครับ บ่ได้โอนเงินโอนทองหรอกครับ ฮอดบ้านยังจ่ายครับ บ่ต้องห่วงครับเบิ่งลูกสาวครับเบิ่งลูกสาวเลี้ยงกินแล้วเนี่ยครับ ลูกงามอีหลีครับ แดงเข้มเลยครับลูกสาวพริกแดงครับ ครับ นั่นแหละ เอาผมจะมาถ่ายโดนหรอมันฮ้อนครับมันบ่ได้นิ่งมันวนลงไปหาหมู่ครับ เอา ขอขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับ เอาก็ขอบคุณครับจบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ